ภูมิใจมากครับเพราะว่าตั้งแต่เด็กก็เล่นฟุตบอลมาก่อนครับแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยเล่นไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ครับก็พอมาเป็นหมอก็มีความตั้งใจตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าอยากจะมาเป็นหมอที่ดูแลนักกีฬาโดยเฉพาะนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติก็ถือว่าเป็นความฝันแล้วก็ความภาคภูมิใจสูงสุดครับแล้วก็ภูมิใจมากครับที่ได้มาทำงานทีมชาติทุกครั้ง ครับสวัสดีครับผมหมอทิมครับภัคพลอิสระไกรศิลป์ครับ ก็จริงๆแล้วต้องยอมรับตามตรงว่าในประเทศไทยเรายังไม่ได้มีหมอเฉพาะทางด้านเวชศาสตร์การกีฬาที่ดูแลทีมกีฬาโดยตรงนะครับแต่ว่าในประเทศไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมอออร์โธปิดิกหรือว่าศัลยแพทย์กระดูกและข้อแล้วก็เรียนศึกษาต่อด้านเวชศาสตร์การกีฬาก็จะเป็นหมอผ่าตัดที่มีความเชี่ยวชาญรักษาการบาดเจ็บทางด้านกีฬาอย่างเช่นของผมก็จบมาทางด้านนี้หลักๆก็คือดูแลภาพรวมทางด้านสุขภาพของตัวนักกีฬาเป็นหลักนะครับแล้วก็ทางทีมงานสตาฟโค้ชด้วยนอกจากการบาดเจ็บแล้วที่เรามักจะพบกันบ่อยก็เรื่องการเจ็บป่วยด้วยนะครับนักกีฬาเป็นทีมอยู่ด้วยกันก็อาจจะมีคนที่เจ็บป่วยเพราะฉะนั้นในด้านการรักษาการวินิจฉัยก็จะเป็นหน้าที่หลักของแพทย์ประจำทีมก่อนฝึกซ้อมก็ทางทีมแพทย์ตัวแพทย์เองแล้วก็ทางนักกายภาพบำบัดฟิตเนสแล้วก็ตัวโค้ชอาจจะต้องคุยกันนะครับเพื่อจะให้ข้อมูลว่านักกีฬาแต่ละคนมีข้อจำกัดตรงไหนบ้างเช่นบางคนอาจจะมีการบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยอยู่เราอาจจะต้องแยกออกมาหรือไม่สามารถที่จะซ้อมเต็มที่ได้ส่วนระหว่างการฝึกซ้อมก็คงเป็นทั่วไปก็คือดูโดยรวมว่ามีใครบาดเจ็บหรือว่ามีปัญหาอะไรที่ต้องดูแลรักษาเบื้องต้นหรือเปล่า